หนึ่งสองสาม action สวัสดีค่ะน้ำผึ้งค่ะ วันนี้เราจะมาทำ cookie brownie marshmallow กันค่ะ โดยได้สูตรมาจากช่อง vipsstation ของพี่หวายนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ
นี่คือส่วนผสมของเรานะคะ โดยมีไข่ไก่2ฟอง แป้งสาลีอเนกประสงค์ 40 กรัม ช็อกโกแลต 74% 200 กรัม ช็อกโกแลตชิพ 30 กรัม marshmallow ตามชอบ น้ำตาลทรายแดง 50 กรัม น้ำตาลทรายธรรมดา 80 กรัม เนย 20 กรัม แล้วก็ผงฟู 1-2 ช้อนชา แล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ
ขั้นแรกนะคะ เอาเนยสดใส่ลงไปใน ช็อกโกแลตไม่ลง แล้วก็นำไปเวฟค่ะ แต่ว่า
ถ้วยหมดแล้วล่าสุดอากาศประเทศไทยมันร้อนเกินไปเนยก็ไม่อยู่แล้ว
ไปเวฟกันค่ะ
ชุบ เราลอง30 วินาทีก่อนนะ ชวบ แล้วก็มาคนดูไม่หายไปไหนแล้ว คนดูแล้วก็เรียบเพิ่มอีกสักหน่อยนะคะ อุ๊ยหก คนไปเลยสิ
แล้วก็พักน้องเขาให้เย็นแล้วก็ไปทำส่วนอื่นกันค่ะ แล้วก็นำไข่ใส่โถตีนะคะ โถตีสีแจ่มว้าวของเรา แล้วก็ตีจนขึ้นฟอง เฮ้ย ขึ้นฟู เฮ้ย ขึ้นฟองเป็นฟู ก็หลังจากที่เราตีให้ฟูนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็ น้ำตาลทรายขาว แล้วก็ตีต่อค่ะ
ก็พอเข้ากันดีแล้ว <laughs> พอเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ไปร่อนแป้งกันค่ะ
แล้วก็จะมาร่อนแป้งด้วยที่ร่อนนะคะ แล้วก็ เอาแป้งใส่ที่ร่อน แล้วก็ร่อน มันแตกมันแตก แล้วก็ใส่เกลือกับผงฟูไปเลย ก็ร่อน พอช็อกโกแลตเริ่มเย็นนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในนี้นะคะ ตอนนี้ หอมมาก ก็ใส่ไปแล้วก็ตีสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็ใช้พายเนี่ยตะล่อมตะล่อมตะล่อมเอา
มาตะล่อมกันค่ะ เย่ ต้องให้ช็อกโกแลตเนี่ยเข้าไปอยู่ด้วยกัน แล้วพอเราตะล่อมเสร็จนะคะ แล้วก็จะใส่ของแห้งลงไปค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องตีตีนั่นเอง อ้าว ใส่ของแห้ง ใส่ไปเลย เราร่อนแป้งมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เอาเครื่องตีมาตีค่ะ ตีด้วย แรงอ่อนๆนะคะ มันจะได้ไม่ฟุ้งมาก ค่อยๆตี ตีให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน
เราก็ใส่ช็อกชิพเข้าไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้า
คนยังไงให้ดูเป็นง่อยกัน นี่ โอ้น้องหน้าตาน่ากินมาก
เราจะไปวอร์มเตากันค่ะ ก็ 170 องศาไฟบนไฟล่าง โอ๊ย ไหนวะ มุน แล้วเราจะมาตักน้อง cookies ใส่ถาดนะคะ โดยถาดเนี่ยเรามีแผ่นรองอบอยู่แล้ว ก็มาใส่ เราจะมาใช้ช้อน2อันนะคะ เป็นวิธีที่พี่หวายบอกว่ามันทำง่าย เราก็เลยจะมาลองดูว่ามันง่ายจริงหรือเปล่า ก็ตอนแรกอื่นเลยแล้วก็ตักนะคะ ให้พอดีช้อนใช่ไหม ก็ใช้อันนึงเขี่ย ต้องหน้าตาอย่างนี้ไหมเนี่ย ถูกแหละใช่ไหมทุกคน ต้องเห็นหน่อย
น่าเกลียดมาก โอ้เราได้ไม่ถึง8ชิ้นว่ะ หน้าตาน่าเกลียดมากช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วย มันก็ดีที่สุดแล้วนะ
ก็ครบเวลานะคะ เราจะมาดูกันเลย
โอ้ marshmallow แบบพองยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาก
อุ้ยไม่ใช่marshmallow ช็อกโกแลตนะ ทำไมดำจัง ก็เนื่องจากรอบแรกที่เราอบนะคะ เราใส่ marshmallow เข้าไปแล้วก็มันแข็งเกินไปเห็นไหมทุกคน เราก็เลยใช้การอบก่อน 5 นาทีแล้วค่อยลองใส่ marshmallow เข้าไปแล้วก็อบต่อค่ะทุกคน เนี่ยมันแข็งไปแต่อร่อยนะ ครบ 5 นาทีแล้วเราก็ลองเอาออกมาดู เราก็เลยใส่ marshmallow กันค่ะ ชึบ marshmallow ทิ้งเข้าไป
เฮ้ยน้องนุ่มมาก ไป ชุบชุบชุบอย่างนี้ เข้าไป เราเอาเข้าเตาต่อค่ะ อบน้องต่ออีกประมาณ5 นาทีแล้วก็เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ก็ครบเวลาที่เรากำหนดไว้แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดีอยู่กว่าครั้งแรกว่าอยู่ไม่ขึ้น
ค่ะทุกคน หน้าตาของน้องเขาเฮ้ยดูดีอยู่นะ นี่ ช่วย เขียนน้องลงมา ช่วยเรามาตัดชิมกันค่ะทุกคน นี่อุ้ยตัดยังไงให้ดูไม่น่ากินนะพี่วันน่ากิน ตัดไม่ออก ชิมชิมชิม
ช็อกโกแลตเข้มข้นมากแล้วก็แบบมีความหนึบๆของ marshmallow ด้วยอ่ะ อร่อยอยู่ทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ก็ถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ ก็ปิดด้วยน้องคนนี้
ก็เรามาลองอบแบบไม่มี marshmallow ดูนะคะ นี่น้องคือ1 2 3เราเปลี่ยนถาดรองอบด้วยเพราะว่าถาดที่แล้วมันทำให้น้องไม่ค่อยสุก ก็เลยว้าวโหสุดยอดไปเลยทุกคน โอ้โหกลิ่นหอมมากอยากให้ได้กินเลย